ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำมะระตุ๋นซี่โครงหมูเห็ดหอมกันนะคะ ค่ะทำยังไงไม่ให้มะระนะคะมีความขมน้อยที่สุดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ มาต้มมะระซี่โครงหมูกันนะคะ จะมาเตรียม น้ำแช่มะระก่อนนะคะ ค่ะเราใช้น้ำสะอาดนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เกลือละลายก่อนนะคะ เราก็มาหั่นมะระกันนะคะตัดหัวตัดท้ายออกเลย ค่ะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ เราเอาไส้ในออกให้หมดนะคะนำไปแช่น้ำเกลือที่เรา เตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ถ้าหั่นมะระควักไส้ออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้น้ำเกลือนะคะจะช่วยลดความขมของมะระได้นะคะโอเคค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะคะค่ะเห็ดหอมนะคะวันนี้เราใช้เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ก็นำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะแล้วก็นำมาหั่นแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำการลวกหมูกันนะคะ ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะใส่เกลือลงไปนะคะ1 ช้อนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเรานำซี่โครงหมูนะคะลงลวกได้เลยนะคะค่ะการลวกซี่โครงหมูก่อนนะคะจะทำให้น้ำซุปมีสีใสนะคะแล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวของหมูด้วยนะคะ ค่ะเราใช้เวลาลวกแค่แป๊บเดียวนะคะก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะตักเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเลยนะคะ ตั้งน้ำ1 ลิตรครึ่งให้เดือดนะคะเสร็จแล้วใส่คนอร์ซุปก้อนรสหมูนะคะลงไปนะคะ ด้วยรากผักชี ซีอิ๊วขาว2 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว2 ช้อนโต๊ะ ค่ะตามด้วยซี่โครงหมูนะคะที่เราลวกเอาไว้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะใส่ลงไปเลย ค่ะเราจะปรุงให้เสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะระเลยนะคะ ค่ะเป็นการตุ๋นมะระซี่โครงหมูเห็ดหอมแบบง่ายๆเลยนะคะค่ะเราจะปรุงให้เสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะค่ะหลังจากนี้นะคะเราให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ปิดฝาไว้เลย ค่ะตอนแรกเราจะต้มด้วยไฟแรงนะคะพอเดือดแล้วนะคะเราก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ค่ะถ้ามีฟองนะคะเพื่อนๆก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ แต่เนื่องจากว่าซี่โครงหมูของเรานะคะนำไปลวกก่อนแล้วนะคะฟองจะไม่ค่อยมีนะคะ จะมีน้อยประมาณสัก40 นาทีนะคะในการตุ๋นนะคะ ปิดฝานะคะตุ๋นต่อประมาณ40 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ก็ครบเวลา40 นาทีแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกตุ๋นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ สูตรและวิธีการทำนะคะจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะค่ะเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะเอาไปทดลองทำกันดูนะคะวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ